โอ้ไม่ได้มา 2-3 วันครับ ไม่ได้อยู่บ้านครับพอดีลูกเข้าโรงพยาบาลครับ ไม่ได้มาถ่ายเจ้าคุณปู่ EX 200โกยดินเลยพี่น้องโกยทรายโกยหินครับพี่น้องดู เสียดายหินมากพี่น้องหิน ก็คนขับไม่อยู่โกยหิน เสียดายมากเลยทรายก็ รถพ่วงไม่มีที่เทครับ จำเป็นต้องได้เทครับริมถนนนี่แหละพี่น้อง วันนี้มา10 ล้อมาวิ่งถอยเข้าไปด้านใน2 คันครับหลังจากมีแดดครับพี่น้อง วิ่งวนเหมือนหาดทรายเลย ทรายเสียไม่ใช่น้อยๆครับดูพี่น้อง เต้นหมอลำปีหน้านี่ไม่เก็บแล้วพี่น้อง มีทรายครับ นี่ อันนี้เป็น ตรงที่เต้นหมอลำซิ่งนะพี่น้อง ใครที่ติดตามคลิปผมตรงนี้จะเป็นที่เต้นหมอลำครับ เวทีหมอลำจะอยู่ตรงนั้นครับ ชาวคุณปู่เล่นทรายพี่น้อง โยนทรายสต็อกครับเพื่อจะให้รถพ่วงมา มี เอาหินมาครับนี่ เอาหินมาแล้วก็จะไปเอาทรายครับ เสียไม่ใช่น้อยๆนะเสียทรายนี่ พี่น้อง ต้องมีรถแมคโครเทแล้วก็แมคโครโกยขึ้นโกยขึ้นอย่างนี้ครับถึงจะไม่หายครับทรายนี่พี่น้อง เทแล้วแมคก็ให้รถพ่วง ถอยเข้าไปเทตรงนี้ตรงแมคโครตักขึ้นนี่แหละ ก็เทแบบนี้นี่ทรายหายดูครับพี่น้องนี่ไม่ใช่น้อยๆครับนี่ ตักทรายมันได้ไม่ใช่น้อยๆครับ เจ้าคุณปู่ EX 200โอ้แดดร้อนจัดพี่น้อง เล่นทรายเล่นทรายครับเจ้า EX 200คุณปู่ รอรถพ่วงครับ โอ้ไม่ใช่รอรถพ่วงรอ10 ล้อ รอ10 ล้อมาทรายครับพี่น้อง โอ้แดดมาร้อนกระดอกกระเดี่ยให้พี่น้องเลย ซ่อมใหม่หมดนะครับในคันนี้ครับ ก็คนขับ น้าคนนี้เร่งเครื่องเบามากครับ คนละคนกันครับ กับ ขับขึ้นเฮลเลอร์นะครับคนละคนกันนะครับ ที่ย้ายเฮลเลอร์ย้ายแมคโครวันนั้นครับนี่อยู่นี่ครับนี่ตรงนี้แหละ คนละคนกันนะครับนี่ คนนี้ครับคนขับคนนี้ คนขับคันนี้จะมี2 คนครับ คนที่มาย้ายรถนั่นก็คือ ตัวแทนครับมวยแทนครับ ไม่มีโหลดเลยพี่น้อง ทำงานดีครับไม่มีโหลดไม่มี ควันก็ไม่เยอะ ตักทรายอุ้มทรายก็ไม่มีหนักเครื่องครับไม่มีหนักปั๊มครับ ว่าตักแบบใจเย็นครับ เร่งเครื่องไม่แรงครับเร่งเครื่องไม่เยอะ แต่ก่อนผมไปวิ่งด้วยกับคันนี้ ที่ยังไม่ได้ขายมาตรงนี้นะครับ ให้หัวหน้าครับ เร่งเครื่องเยอะกว่านี้อีกนะครับผม ตักขึ้น10 ล้อนี่ คันนี้เป็นรถของน้าวาดครับน้าสีสวัสด ผมเคยวิ่งร่วมอยู่ครับคันนี้ครับ แล้วก็มาตักคู่กับแทรกเตอร์คนปู่เรานะครับคันนี้ครับ ตามถนนครับ คันนี้ก็เคยทำงานคู่กับแทรกเตอร์คุณปู่เรานะครับ โอ้แดดเลยพี่น้อง เข้าหน้างานไม่ได้ครับน้ำก็ขึ้นเยอะแล้วครับนี่ เพราะว่าน้ำไหลน้ำโขงหนุนครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลย เสียดายทรายครับพี่น้อง ดู ทรายหายไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ มีละพี่น้องไม่ใช่ ขั้นต่ำละ5 เที่ยว10 ล้อครับ ถ้าตักหมดเสร็จนี่ครับที่หายไปนะพี่น้องไม่ได้หมดนะครับทราย ร้อนมากเลยพี่น้อง เย็นจิ ดูพี่น้องขนาดแดดร้อนๆครับไม่มีโหลดแล้วพี่น้อง วันไม่มีโหลด ทำงานดีครับ ยกสูงก็ไม่มีโหลดไม่มีหนักเครื่องพี่น้อง เฮ้ยสายพังมาพี่น้องสายพังมาสายพังมา